สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Vios นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ วิ่งมาประมาณแสนห้านะครับ ลองชมดูนะครับ รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ออโต้เป็นตัว TRD Sport จากโรงงานเลยนะครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจกันหรือไม่นะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ สนใจให้ผ่อนได้นะครับ คันนี้ สี่พัน ไม่เกิน ห้าพัน นะครับ หก ปีก็ขึ้นอยู่กับเครดิตนะครับ ใครเครดิตดี ฟรีดาวน์ส่งเอกสารเตรียมรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ สภาพสวยนะครับ เป็นแบบนี้ TRD จากโรงงานมาเลยนะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งานในทรงสปอร์ต ในส่วนของ Vios ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ประหยัดอยู่แล้วครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ใช้งานง่ายดูแลง่ายอึดทนถึกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยในส่วนของ Soluna นะครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สองสีออกแนวสปอร์ตนะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งาน ถ้าชอบดูแลง่ายประหยัดจัดไปครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ผ่อนประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน ก็แล้วแต่เครดิตเลยครับ เลือกได้เลยอยากผ่อนมากผ่อนน้อย เน้นหาไว้ใช้งานมาทางนี้นะครับ เป็นเบาะสปอร์ต TRD จากโรงงานครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ ไปเช็คดูได้ตรวจสอบดูได้เลยนะครับ ตัวนี้หน้าเดิมหลังเดิมหมดครับ มือเดียวป้ายแดงใช้เจ้าของเดียวครับ ถ้ามาทางมือสองเราก็เน้นมาทางนี้ครับ แบบผ่อนก็เน้นไปที่ในส่วนของมือเดียวป้ายแดงครับ เบาใจครับ พาไปศูนย์ไปเช็คได้หมดครับ ไม่เมยถ้าเขามั่นใจและเราพร้อมจบนะครับ รับรองท่านก็ได้รถสวยๆ ประวัติดีๆไปใช้งานกันนะครับ เน้นว่าเอาไว้ใช้งานนะครับ รับรองประหยัดแล้วก็คุ้มค่าครับ สำหรับหนุ่มๆไว้สร้างตัวสร้างเงินนะครับ ก็มาใช้รุ่นนี้ก็ได้ครับ ประหยัดใช้งานยาวๆครับ ใช้สบายด้วยนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในแฟนคลับแฟนเพจครับ ตัวนี้สวยครับ ลองชมดูได้ สนใจไปทดลองขับได้นะครับ ที่ถนนกาญจนานะครับ บางแคครับ